สีสันสงขลาเกมวันนี้ครับเราได้เวลามาดูกีฬาที่เร้าใจที่สุดในโลก ใช่ครับผมกำลังพูดถึงชักกะเย่อนั่นเอง แน่ดูครับคนดูเต็มสนามเลยครับ ดูลีลาการเชียร์ของแต่ละคนกัน โอ้โห โอ้โหมันน่าดูครับกลุ่มนี้ รายนี้ออกอาการสะใจแบบสุดๆเลยครับ นี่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 นั่งเครียดตามไม่กระพริบเลยครับ ใจเย็นๆเด้อ ไปดูรอบสนามกันบ้างนะครับ นั่งจิ้มโทรศัพท์กันแบบนี้ สงสัยยังไม่มีแข่งครับ โอ้ยหนุ่มคนนี้ยึดปลั๊กไว้คนเดียวเลยครับน่าจะนั่งยาวๆเลยเนี่ย ทางนี้น่าจะคิดถึงแฟนครับโอ้ระหว่างรอก็วิดีโอคอลรอไปก่อนครับ อืมคิดถึงขนาดนี้คราวหลังพามาด้วยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เขาทำอะไรกันครับ อ๋อวอร์มครับคุณผู้ชมนี่นักกีฬากำลังจะลงแข่งนะครับกำลังวอร์มกันอยู่ แต่นี่โอ้โหตุ้ยนุ้ยน่ารักซะด้วย ดูสิครับโอ้โหเด้งดึงดังดึงดังเลย อ่ะ แวะไปจับภาพที่สนามกันบ้างนะครับ โอ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ออกแรงขนาดนี้สงสัยเจ็บนะครับเนี่ย ดูครับ โอ้ แผนกปฐมพยาบาลเข้าไปแล้วครับ ไม่รู้จะเป็นอะไรมากไหม เอ๊ะ แต่เมื่อกี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆนะครับ ไหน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 กล้องซูมหน่อยครับ
ว้าว
นั่นไงผมเจออีกแล้วใส่ชุดไทยมาเลยครับโอ้โห ว่าแต่พวกเธอมาทำอะไรกันเนี่ย ไปเดี๋ยวเข้าไปถามพวกเธอกันครับ
คุณผู้ชมครับหลายคนก็สงสัยครับว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยน้องๆเขานั่งรออะไรกันนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับน้องครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอ่ะแนะนำตัวหน่อย
ค่ะ ชื่อติติค่ะ นางสาวจุฬารัตน์ชัยสุวรรณค่ะ
คือมาจากไหนเนี่ยตรงนี้มาจากไหนครับ
เป็นนิสิตจากมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลาค่ะ
อ๋อเป็นนักมาแล้ววันนี้มาทำอะไร
เป็นตัวแทนในการที่มาเชิญเหรียญรางวัลให้กับนักกีฬาค่ะ
ครับเมื่อกี้เนี่ยพี่นั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งพี่เห็นเรานั่งมาหลายชั่วโมงแล้วทำหน้าเซ็งๆกันเนี่ยเพราะอะไรมันเกิดอะไรขึ้น ฮะ
ก็ไม่ได้เกิดอะไรกันค่ะ เพราะว่าทางมหาวิทยาลัยเราไม่อยากให้การแข่งขันมีปัญหา ก็เลยส่งเรามาก่อน เพื่อที่จะรอเวลาที่จะเชิญเหรียญรางวัลค่ะ
อ๋อแล้วเนี่ยคือนั่งรอมาตั้งแต่เช้ารอมาเชิญเหรียญตั้งแต่เช้า
ใช่ค่ะ เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาในการที่จะเชิญจะได้ไม่ต้องรอค่ะ
อ๋อแล้วระหว่างรอทำอะไรครับอย่างเงี้ย
ก็ต้องร่วมเชียร์กับการแข่งขันไปด้วยค่ะ
อ๋อ พวกน้องเข้ามาจากมหาวิทยาลัยทักษิณจังหวัดสงขลานี่แหละครับ สาวๆเหล่านี้เขามารออัญเชิญเหรียญรางวัล แม่ ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับ ขาวขนาดนี้ก่อนจากกันน่ะพี่ขอไลน์หน่อยนะครับ อชิรวัฒน์ พลสวัสดิ์ถ่ายภาพเศรษฐวรรษ หลายเพิ่มพูน รายงานจากจังหวัดสงขลาครับ